จังหวัดอุบลราชธานีคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า Kick Off ล้างตลาดให้ถูกวิธีตามหลักสุขาภิบาลป้องกันโควิด สิบเก้า ขนส่งอุบลราชธานีจัดประมูลทะเบียนรถเลขสวย หมวดอักษรกอไก่ออ่าง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดให้เข้าชมฟรี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานียกระดับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เข้มข้นสูงสุดหลังพบชายไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี อาชีพค้าขายมีประวัติเกี่ยวข้องกับตลาดทะเลไทย จังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คือจะมี
ความคืบหน้ากรณีที่จังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นชายไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี พักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี อาชีพค้าขายมีประวัติเกี่ยวข้องกับตลาดไทย จังหวัดสมุทรสาครนั้น ทางจังหวัดอุบลราชธานีได้ยกระดับมาตรการคุมเข้ม เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดสูงสุด โดยให้ประชาชนในพื้นที่สวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งมีด่านคัดกรองเบื้องต้นตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัด มีการตรวจวัดอุณหภูมิและเจลแอลกอฮอล์ทุกจุด ขณะเดียวกันได้มีการเรียกประชุมผู้ประกอบการร้านอาหารสถานบันเทิง เพื่อให้ปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า โดยให้ยึดแนวทางการปฏิบัติมาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และถือเป็นหลักปฏิบัติประกอบด้วยมาตรการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเว้นระยะห่าง สอง เมตร ของผู้มารับบริการในร้านอาหาร และห้ามผู้ขายลอตเตอรี่เข้าไปขายในบริเวณร้านอาหารเด็ดขาด รวมทั้งตั้งกลุ่มไลน์สื่อสารระหว่างจังหวัดกับผู้ประกอบการร้านอาหารด้วยด้านนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเน้นย้ำให้ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคุมเข้มแรงงานต่างด้าวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ประชาชนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และขอให้ประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนก แต่ให้ตระหนักป้องกันตนเองล้างมือบ่อยๆและให้เว้นระยะห่างทางสังคม
ในส่วนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุบลเองก็เหมือนที่ทางตำรวจภูธรจังหวัด
ศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี Kick Off ล้างตลาดให้ถูกวิธีตามหลักสุขาภิบาล เน้นย้ำช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคนะคะ ควรล้างตลาดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ส่วนแผงอาหารสดต้องล้างทุกวัน ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคป้องกันโควิด สิบเก้า
อื
จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นชายไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี อาชีพค้าขายมีประวัติเกี่ยวข้องกับตลาดไทยจังหวัดสมุทรสาคร และได้เดินทางมายังจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ก่อนจะเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลวารินชำราบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สอง ราย คือภรรยาและลูก ซึ่งผลการตรวจหาเชื้อภรรยาและลูกอยู่ในรอบแรกยังไม่พบเชื้อนั้น ช่วงบ่ายวันเดียวกันนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบ พร้อมด้วยนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานีตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่รณรงค์ล้างตลาดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ณ ตลาดเทศบาล สาม ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้โครงการ Kick Off ล้างตลาดให้ถูกวิธีตามหลักสุขาภิบาล เน้นย้ำช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรค ควรล้างตลาดอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันและทำความสะอาดขณะเดียวกันพบว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ผู้ประกอบการตลาดตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าในตลาด และตลาดต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมีความตื่นตัว และปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบ ได้ขอความร่วมมือกับเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ล้างตลาดตามหลักสุขาภิบาลอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ส่วนแผงอาหารสดต้องล้างทุกวันเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากตลาดสดเป็นแหล่งจับจ่ายสินค้าของประชาชนในจังหวัด และตลาดขนาดใหญ่บางแห่งเป็นตลาดค้าส่งวัตถุดิบไปยังตลาดอื่นๆ ในพื้นที่ใกล้เคียงและจังหวัดอื่นๆด้วย
ทางพื้นที่ได้ดำเนินการแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ไปด้วยกันนะครับณตอนนี้เจอหนึ่งรายก็ สร้างความตื่นรู้ให้กับพวกเราถึงแม้จะมีหรือไม่มีในข้างหน้า ขึ้นอยู่กับทิศทางที่พวกเราจะได้วางกับทางพี่น้องประชาชนให้เกิดความร่วมมือ คีย์สำคัญที่สุดที่มากๆก็คือการสื่อสาร นะครับอันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ผมในฐานะโฆษกสบคใช้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่จะได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนโยบายตรงจากท่านมาถึงพี่น้องประชาชนฝั่งต่างๆเหล่านี้ ก็จะพยายามรีบมีอะไรก็จะเชื่อมต่อมายังพื้นที่โดยเร็วที่สุดนะครับก็ขอพวกเราได้รับฟังกันส่วนในพื้นที่ก็ต้องฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งก็เชื่อว่าในพื้นที่เราก็จะมีระบบการสื่อสารโดยตรงถึงพี่น้องประชาชนก็ขอให้รับฟังแล้วก็ทำให้เป็นประจำสม่ำเสมอเพื่อให้เรา ปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกันนะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรอย่างไรนะครับทางจังหวัดก็จะใกล้ชิดกับท่านสามารถที่จะตอบข้อซักถามได้นะครับในเบื้องต้นขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
ทั้งนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สิบได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประกอบการร้านอาหารโต้รุ่งสินราชบุตรเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อเน้นย้ำให้ตลาดและผู้ประกอบการร้านอาหารปฏิบัติตามแนวทางกรมอนามัยในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีจัดการประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกไก่ออ่างก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคลาภเพื่อนำรายได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
เอาใจช่วยคุณผู้หญิงนะคะหมื่นห้าเป็นหนึ่ง
ที่โรงแรมซูนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานี นายธานีสืบฤกษ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกไก่ออ่างก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคลาภจำนวนสามร้อยหนึ่งหมายเลขโดยมีนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับสำหรับผู้ร่วมประมูลได้จะได้รับสิทธิประโยชน์คือได้แผ่นป้ายทะเบียนรถเป็นเลขสวยพิเศษมีความหมายมงคลแผ่นป้ายทะเบียนรถเป็นภาพกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีและแผ่นป้ายทะเบียนรถที่ได้จากการประมูลสามารถจดทะเบียนได้ทันทีโดยไม่ต้องรอลำดับหมายเลขและสามารถใช้ได้ตลอดไปโดยจะนำไปใช้กับรถป้ายแดงหรือสลับใช้กับรถเก่าที่จดทะเบียนอยู่แล้วก็ได้สามารถมอบให้กับทายาทเหมือนทรัพย์สินอื่นมอบเป็นของขวัญซื้อขายโอนเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์ได้กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์ให้คนอื่นสามารถโอนแต่ตัวรถส่วนป้ายทะเบียนเก็บไว้ใช้กับรถคันอื่นโดยไม่ต้องโอนก็ได้และสามารถที่จะขายสูงกว่าราคาประมูลได้ทั้งนี้รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อนำมาใช้ในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนเป็นการทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ต่อเพื่อนมนุษย์อีกทางหนึ่งสำหรับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนมาแล้วสิบสี่ครั้งครั้งนี้เป็นการประมูลครั้งที่สิบห้าโดยการจัดการประมูลทุกครั้งได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าร่วมประมูลอย่างต่อเนื่องรายได้จากการประมูลนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทเศษซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก
ก่อนที่และ สี่พัน บาทค่ะจากอินเทอร์เน็ตนะคะอุ้ยเลขหลักพัน ราคาก็จะจบที่หลักพันเหรอเนี่ย
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีเปิดให้เข้าชมฟรีโดยไม่เสียค่าเข้าชมระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ นางสาวชาวนีเหล็กกล้าหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีกล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีได้มอบของขวัญให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยเปิดให้เข้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีฟรีโดยไม่เสียค่าเข้าชมระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานอกจากนี้ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานียังได้นำพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปะวิทยาการเทพแห่งความสำเร็จและขจัดอุปสรรคทั้งปวงมาให้ผู้ที่เข้าเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์ได้สักการะเพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลปราศจากอุปสรรคตลอดจนประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังโดยพระพิฆเนศที่นำมาให้ได้ชมในครั้งนี้มีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีแกะสลักจากหินทรายเป็นประติมากรรมในศิลปะเขมรค้นพบในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
พระพิฆเนศองค์นี้นะคะทำจากหินทรายนะคะ ประวัติที่มาก็คือมาจากปราสาทภูโคกใหญ่ ปราสาทภูโคกใหญ่นี่อยู่ติดชายแดน กัมพูชาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็มีอายุ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีค่ะ อายุคร่าวๆนะคะ จากศิลปะรูปแบบซึ่งเป็นศิลปะรูปแบบเขมรแบบเกาะแกนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี แล้วทีนี้น่าจะพบเป็นพระพิฆเนศองค์ที่น่าจะเก่าเก่ารุ่นแรกๆในหลายในองค์ในหลายๆองค์ที่พบในประเทศไทยนะคะ พอดีในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทางกรมศิลปากรมีก็มีของขวัญปีใหม่มอบให้ประชาชนชาวไทยนะคะ ก็คือ ได้เปิดทำการในช่วงปีใหม่นะคะ พิพิธภัณฑ์ก็จะเปิดให้เข้าชม ก็เลยต้องมีหาสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นมงคล กับ การเริ่มต้นของปีใหม่นะคะ มาให้ประชาชนได้สักการะบูชานะคะ ก็เลยได้เลือกพระพิฆเนศองค์นี้ขึ้นมา เนื่องจากว่าพระพิฆเนศเนี่ยถึงจะเป็นเทพจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ตาม แต่เป็นเทพที่ได้รับการเคารพสูงสุด เนื่องจากว่าการปรากฏของพระพิฆเนศในพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมักจะปรากฏพร้อมกับเทพนพเคราะห์ เทวดาเทพนพเคราะห์นี่ก็คือพระ พระพุธพฤหัสศุกร์เสาร์พระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งเป็น สิ่งที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษย์ทุกคนนะคะ แต่การที่จะเริ่มบูชาเทพนพเคราะห์เนี่ยเราต้องเริ่มจากพระพิฆเนศก่อน เนื่องจากพระพิฆเนศเนี่ยเป็นองค์ที่เขาเรียกว่าองค์ประถมก็คือเป็นผู้เริ่มต้นเทพที่เริ่มต้น การที่เราจะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จ ก็คือจะมีพระพิฆเนศเนี่ยเป็นผู้ขจัดปัดเป่าภัยอันตรายทั้งหลายให้ออกไปก่อน แล้วถึงจะเริ่มต้นต่อไปได้ เราก็เลยพิจารณาเลือกพระพิฆเนศองค์นี้ นอกจากหน้านอกจากนี้ก็จะเป็นเป็นตัวแทนแห่งความอุดมมงคลทั้งหลาย ทั้งสรรพสิ่ง ความสำเร็จ ความเจริญ ความร่ำรวย แล้วก็ความสุขทั้งหลายทั้งปวง การจะเริ่มต้นก็คือกราบไหว้พระพิฆเนศแล้วเราก็จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆนะคะ แล้วเนื่องจากว่าโควิดกำลังจะมาอีกรอบใหม่นะคะ ก็ ก็เลยเอาพระพิฆเนศเนี่ยมาช่วย ขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายด้วยช่วยปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยด้วยค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีตั้งอยู่ใกล้ๆกับทุ่งศรีเมืองเลยบริเวณที่จัดงานปีใหม่นะคะ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่เราเปิดอยู่นะคะ ตอนนี้ถ้ามีการปิดถนนด้านถนนอุปราชเนี่ยทางถนนเขื่อนธานีนะคะ เราสามารถเข้าประตูทางเข้าได้ และข้างในก็มีที่จอดรถนะคะ ก็ขอเชิญประชาชนชาวอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือนักท่องเที่ยวที่แวะมาช่วงปีใหม่เราเปิดให้เข้าชมนะคะ ได้มาสักการะพระพิฆเนศแล้วก็ชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีไปด้วยค่ะพิเศษนะคะในช่วงปีใหม่นี้สามสิบเอ็ดถึงวันที่สามเนี่ยช่วงเวลา เก้าโมงถึง สิบหกนาฬิกานะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ไม่ได้จ่ายค่าเข้าชมแต่อย่างใดนะคะ ข้างในก็สามารถถ่ายภาพได้ด้วยนะคะ
สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่จัดตั้งขึ้นตามจุดมุ่งหมายของการพัฒนากิจการพิพิธภัณฑ์สมัยใหม่โดยให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและเพื่อให้เป็นศูนย์อนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นและให้บริการทางการศึกษาเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมศิลปะประวัติศาสตร์โบราณคดีในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างการจัดแสดงเทศกาลถาวรภายในพิพิธภัณฑ์มุ่งเน้นเรื่องราวด้านต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีทางด้านภูมิศาสตร์ธรณีวิทยาประวัติศาสตร์โบราณคดีศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านชาติพันธุ์วิทยาศาสนาและการปกครองโดยแบ่งการจัดแสดงเทศกาลออกเป็นสิบห้องดังนี้ห้องที่หนึ่งข้อมูลทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานีจัดแสดงข้อมูลทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานีห้องที่สองภูมิศาสตร์ทรัพยากรธรณีวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดแสดงข้อมูลการกำเนิดโลกแผนที่ลักษณะธรณีวิทยาที่ราบสูงซากดึกดำบรรพ์เรื่องราวต่างๆไดโนเสาร์ตัวอย่างแร่และหินขนาดต่างๆและการขุดพลอยในเขตจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นห้องที่สามสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแสดงข้อมูลและหลักฐานทางโบราณคดีห้องที่สี่วัฒนธรรมทวาราวดีและวัฒนธรรมเจนละขอมหรือเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครห้องที่ห้าวัฒนธรรมขอมหรือเขมรสมัยเมืองพระนครห้องที่หกวัฒนธรรมไทยลาวจัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะวัตถุในวัฒนธรรมไทยลาวระหว่างพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ห้องที่เจ็ดผ้าโบราณและผ้าพื้นเมืองอุบลราชธานีห้องที่แปดดนตรีพื้นเมืองจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับดนตรีพื้นเมืองห้องที่เก้าศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านและเครื่องใช้ในครัวเรือนและห้องที่สิบการปกครองและงานปราณีตศิลป์เนื่องในพุทธศาสนา เทศบาลร่วมกิจกรรมล้างตลาดทั่วไทยไล่โควิด สิบเก้า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สิบ ในกิจกรรมรณรงค์ล้างตลาดทั่วไทยไล่โควิด สิบเก้า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตลาดสดเทศบาลสาม ตลาดใหญ่และตลาดโต้รุ่งราชบุตร กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เทศบาลนครอุบลราชธานีรวมถึงประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมแรงร่วมใจประกอบกิจกรรมล้างตลาดในครั้งนี้ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยพลเอกนิรุตเกษรินายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวานรวมน้ำใจต้านภัยหนาวครั้งที่ สิบสอง โดยมีรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาและภาคีเครือข่ายร่วมนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืนส่งมอบความรักความอบอุ่นสู่ชาวอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมและอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีบริจาคปฏิทินเก่าเพื่อสร้างความรู้ใหม่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยรับบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะเพื่อนำไปใช้ผลิตสื่ออักษรเบลสำหรับผู้พิการทางด้านสายตาส่งได้ที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สี่สองศูนย์ ถนนราชวิถีแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด สาม หก ห้า ฤกษ์ดีเปิดอาคาร ยู บี อาร์ ยู Fitness พร้อมเปิดให้บริการเร็วๆนี้ รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีเป็นประธานในพิธีทำบุญเปิดอาคารปฏิบัติการและการเรียนรู้วิทยาศาสตร์การกีฬา ยู บี อาร์ ยู Fitness มีผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมพิธี ซึ่งอาคารแห่งนี้ใช้เป็นศูนย์ฟิตเนสมีอุปกรณ์การออกกำลังกายที่มีมาตรฐานและทันสมัยตอบโจทย์เทรนด์การออกกำลังกายของชุมชนเมืองซึ่งจะเปิดให้บริการนักศึกษาบุคลากรและประชาชนทั่วไปในเร็วๆนี้เทศบาลตำบลเขมราชโดยนางลัดดาเจษฎาพานิชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขมราชร่วมกับชุมชนรักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอำเภอเขมราชร่วมจัดงานเปิดฤดูกาลบอกรักเขมราชธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเขมราชโดยมีนายกฤษกรถาศักดิ์ในอำเภอเขมราชเป็นประธานในพิธีเปิดชมการแสดงจากศิลปินดารานักร้องจากมหาวิทยาลัยรังสิตการแสดงจากคณะนักเรียนและศิษย์เก่าโรงเรียนเขมราชพิทยาคมในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานดอกจานเทศบาลตำบลเขมราชเขื่อนสิรินธรร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนำโดยรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีพร้อมด้วยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ชมรมฟุตบอล ยู เอ็น เอฟ ซี กลุ่มบิ๊กไบค์ฟ้าใสและภาคีเครือข่ายร่วมมอบผ้าห่มคลายหนาวให้กับชาวบ้านตำบลโนนก่อ สิบสี่ หมู่บ้านหมู่บ้านละ ยี่สิบ ผืนตามโครงการร่วมน้ำใจต้านภัยหนาวครั้งที่ สิบสอง เพื่อมอบความอบอุ่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโนนก่อให้ผ่านพ้นฤดูหนาวไปด้วยกันพร้อมกันนี้กฟผ.คือสิรินธรร่วมสนับสนุนผ้าห่มมูลนิธิพลตำรวจเอกเผ่าสารสินจำนวน หนึ่งร้อย ผืนและมอบปฏิทินกฟผ.แบบตั้งโต๊ะแบบแขวนจำนวน หนึ่งร้อย ชุดมอบให้กับกำนันและผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นตัวแทนชาวบ้านตำบลโนนก่อมารับผ้าห่มนำไปแจกให้กับลูกบ้านแต่ละหมู่บ้านต่อไป วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาขอเชิญประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ถนนสายวัฒนธรรมหน้าด่านช่องเม็ก หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสิทธิพัชจี้กงอุบลราชธานีรับแจ้งจากราชธานีว่าพบหญิงอายุประมาณ แปดสิบ ปีนอนเสียชีวิตก่อนถึงร้านส้มตำทบอาสาสมัครและเจ้าที่ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งรายชื่อนางสาวอับสอนแก้วเนตรอายุ แปดสิบสาม ปีนอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุบนเตียงนอนของตนเองตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลและทรัพย์สินมีค่าใดๆโรคประจำตัวโรคหัวใจเบาหวานความดันทางญาติไม่ติดใจการเสียชีวิตทางเจ้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งนิติเวชเพื่อชันสูตรต่อไป สถาบันพลังจิตตานุภาพ สี่สิบสี่ วัดสุปัตนารามวรวิหาร จังหวัดอุบลราชธานีประกาศการรับสมัครครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบแปด ไปสมัครเรียนครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบแปด มงคลญาณ ญาณคือความรู้อันมงคลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ สี่สิบสี่ วัดสุปัตนารามวรวิหาร เรียนภาคเสาร์อาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ สองสองเก้า วัดบุรพา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เรียนภาควันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สองเจ็ดห้า วัดผูแก้ว อำเภอพิบูลมังสาหาร เรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิการะยะการเรียนตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฐมนิเทศในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเอ็ด บาท สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาท สี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบสามนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสพลเคเบิลทีวีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชมสวัสดีค่ะ